ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับผมมาใน รอบ เช้านะครับ มาตอนนี้ผมไลฟ์อยู่เนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่งกว่าครับ เกือบเที่ยงแล้วครับพี่ยังไลฟ์อยู่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่บ้านคุณตาครับ ก็พามารับชมของดีๆเนาะพี่เนาะ ครับ เดี๋ยวรับชม อ่า นี่ครับ ผมขออนุญาตคุณตาแล้วว่าขอไลฟ์หน่อยนะครับ ก็ทางสะดวกครับพี่วันนี้ครับ ช่องทางการติดต่อครับพี่ ศูนย์หกสอง ห้าสี่ห้าหก ห้าหกสี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับ ศูนย์สองศูนย์ สามห้าเก้า สองหกสี่ แปดเก้าศูนย์ ครับผม ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ <laughs> เหลือบไปเห็นอะไรแป๊บๆนะครับแหม ฮะอ่ะ นี่คือหลวงพ่อเดิมครับ ขนาดหน้าตักเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ องค์นี้นี่ผมบอกเลยว่า มีน่าจะ สิบเก้า นิ้วเลยนะ ยี่สิบกว่านิ้วนะครับ ด้านหลังอะไรเอ่ย ภาพถ่ายหลวงพ่อเงินเก่าครับพี่ดูนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับดูนะแม่ ของดีๆครับพี่ โอ้มีในตู้ด้วยนะครับ ดูแกเก็บไว้ครับ อะไร นี่คือห้องรับแขกนะครับ วางอยู่นะห้องรับแขก พามาให้ เอฟ ซี รับชมครับ ก็ สบายๆครับพี่ นี่ครับ พัดลมเก่า แล้วก็มีคุณตาบอกว่าให้ไลฟ์เลยนะครับ ลงไลฟ์มีหลายรายการครับ ที่คุณตาเลือกให้ผมนะ ให้ผมมาไลฟ์ให้นะครับ อันนี้เป็นดูครับ ตู้หนังสือ <laughs> อ่า ดูพระ อันนี้เป็นเพียงแค่ ห้องรับแขกนะครับ ก็ พระอะไรเอ่ยเนี่ย วางแบบนี้นะครับ <laughs> น่าตกนะเนี่ย ดูครับ เก่าๆครับพี่ ดู โอ้โห พี่ดูครับ องค์นี้ นี่น่าจะทวารวดีนะครับ เก่าๆ อันนี้เป็น น่าจะเป็นพระลาวครับ เนี่ยครับ ชุดนี้เป็นพระลาวเนาะ ยุครัตนะนะครับ ไฮไลท์นี่องค์นี้เลยนะเนี่ย ผมว่านะ องค์นี้สวยมากครับ ดูครับ น่าจะเป็นยุครัตนะทั้งนั้นเลยครับ ครับ แล้วมีดูครับ มีเชียงรุ้ง เชียงแสนอะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าของแกนี่หลายรายการเหลือเกินครับ เยอะมากนะครับ บอกก่อนนะครับ นี่ ดูครับ ใครชอบอะไร ชิ้นไหนบอกผมได้นะครับ แล้วก็ ชอบรายการไหนเอาปากกาวงมาได้ครับ ดูภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมครับ เรื่องราคานี่เดี๋ยวคุยกับคุณตาเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสอบถามให้นะครับ อ่า เต้าปูนเก่าๆ ดูดูครับมีแค่มี หลากหลายนะครับ ห้องนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้มีขันเงินวางเล่นๆนะครับ นี่ครับโอ้โหถ้วยโถชาม มีครับพี่ดูครับของเก่าๆเขาเก็บไว้ครับ อันนี้คือห้องโถงธรรมดาปกติทั่วไปครับพี่ ดูนะครับ ห้องโถงทั่วไปครับ แกเก็บในของแปลกๆครับใครชอบรายการไหนเนี่ยทักหาผมได้เลยนะครับ ของแปลกครับ ครับรายการแรกวันนี้ครับผมมานำเสนอครับเป็นของคุณตานะครับก็เดี๋ยวรับชมครับ อ่ะ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ สิ่งรับชมได้เลยนะครับ อ่ะกล้องมาพี่ หาดูไม่ได้แล้วนะพี่ รายการนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ นี่นะครับ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆครับพี่ดูความเก่านะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ดูนะครับ สวยมากครับพี่ พระนี่ผมดูผมบอกเลยว่าไม่มีเบื่อเลยครับ ลงรักถักเชือกเก่าๆครับพี่ดูครับ รายการนี้ ห้าพัน บาทครับพี่ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ ใครชอบนะครับปิดได้เลยครับพี่ ของดีๆนะครับ รายการต่อไปเป็นสิงห์ยกขาหลวงพ่อเดิมตัวใหญ่ครับพี่ดูนะครับ สิงห์ยกขาครับ รายการนี้เป็นงาช้างเก่าครับดูครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยนะพี่เป็นของดีของเก่าจริงๆครับและหาไม่ได้นะพี่ พระแบบนี้ผมบอกเลยว่าพี่ต้องเลี่ยมทองเท่านั้นครับ มันมากครับพี่ดูครับดูงาช้างครับ นี่คืองาช้างหลวงพ่อเดิมแท้ๆเลยนะครับ ใครชอบนะพี่ รายการนี้ครับตัวใหญ่ด้วยนะพี่ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ พี่ดูนะครับ ตัวไม่เบาเลยนะพี่ นี่ครับ รายการนี้อ่า รายการนี้ หกพัน บาทครับ เสียงเพลงดับไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ มันมากนะครับดูนะครับความเก่าครับ นี่คือ ผมบอกเลยว่าถึงหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับดูนะครับ รายการนี้ หกพัน บาทนะครับเป็นงาช้างแกะสิงยกขาตัวใหญ่ครับพี่ดูนะครับ ราคานี้เบามากนะพี่ ปิดได้ปิดเลยนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ มาเป็นเหรียญครับดูนะครับ วันนี้นี่ของฝากล้วนๆครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีของผมนิดๆหน่อยๆครับ มา ดูครับ สองสี่หกศูนย์ครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ ครับ รายการที่ สามพัน บาทครับ ดูครับ ดูสดๆเลยนะพี่ ดูความมันของเนื้อครับพี่ ดูนะครับ ความเก่า พี่ดูข้างเหรียญ ข้างเหรียญแบบนี้ไม่มีแล้วพี่ ดูครับ ปั๊มกระบอกครับพี่ดูครับ เนี่ยเขาเรียกว่าปั๊มกระบอกนะแบบนี้ครับ แล้วห่วงเชื่อมครับพี่ดูครับ เนื้อขนาดนี้แล้วนะครับ วันนี้ไฟเป็นไฟนอกสถานที่ผมอาจจะแปลกๆสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าความคมชัดมีให้ดูแน่นอนครับพี่ เป็นรายการที่สามนะครับ มือผมอาจจะเลอะนิดนึงเพราะว่าผมจับพระหลายรายการแล้ววันนี้มาบ้านคุณตานี่ค้นหาพระขนาดหนักครับ <laughs> เป็นรายการที่สามครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ ดูนะครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นหลังยันสี่ครับ พระดูง่ายแน่นอนครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ บ้านแกอยู่ในเมืองครับก็รถเยอะครับ <laughs> เสียงอาจจะรบกวนสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับพี่ ครับ รายการนี้เป็น อ่า เลี่ยมเงินหน้ากากนาคครับดูนะครับ อ่า เลี่ยมเงินหน้ากากนาคครับ รายการนี้ สามพัน บาทครับผม เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพ สภาพใช้ครับ เรียกว่าเลี่ยมเดิมใช้เดิมๆครับ ดูครับ เก่าเหลือเกินครับพี่ดูนะครับ ราคานี้ไม่มีแล้วนะพี่ เป็นรายการที่สี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้ามาเป็น อ่า เป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ดูนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองครับพี่ ดูนะครับ กระไหล่พศเดียวกันเลยครับ กับ อ่า เหรียญแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดูนะครับ ดูกระไหล่เดียวกันเลยครับ ดูตัวตัดครับพี่ คือสมัยนั้นโรงงานก็โรงงานเดียวกันครับพี่ดูนะครับ นี่คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ดูตำหนิให้ดีนะครับ นี่ครับ ดูสามตุ่มมีนะครับ แต่ว่าพระสภาพใช้ครับพี่ สภาพใช้ครับ ตัวตัดแบบโบราณนะครับ ใครชอบก็รายการนี้ สามพัน บาทครับพี่ มาจัดหนักจัดเต็มนะครับวันนี้ครับก็ชอบรายการไหนพระบูชาองค์ไหนชอบบอกผมได้นะครับ เยอะนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพาเข้าไปในห้องพระบูชานะมีครับมากมายเหลือเกินครับ มีหลายเรือนด้วยนะบ้านบ้านแกเนี่ยอ่าเป็นเขาเรียกว่า บ้านอ่า อ่าแบบเป็นตึกนะครับแล้วก็จะเป็นตึกแถวเรียงเรียงเรียงแบบแบบคนจีนนะครับ ก็จะมีของประเภทนี้เยอะครับของเก่าๆดูโต๊ะแกนะพี่ โต๊ะแกนั่ง โต๊ะเก่ามากนะครับ รายการนี้เป็นพระปิดตานะครับ แหมแกบอกมาผมจำชื่อไม่ได้ครับ หลวงพ่อกล่อมหรือเปล่า ปิดตาหลวงพ่อกล่อมไหม จำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าเป็นของเก่าเลยครับพี่รายการนี้ ห้าพัน บาทครับเป็นเลี่ยมเงินหนาๆปึ๊กๆเลยครับดูนะครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่รายการนี้เบาเหลือเกินครับพี่เป็น รายการที่หกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับพี่ มาเรื่อยๆนะครับรายการที่เจ็ดมาเป็นอ่ะพี่ดูพระปิดตา องค์นี้เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ คือคุณตาบอกว่าแท้เลยแท้อย่างเดียวครับดูนะครับ ก็เอาไปใช้ได้เลยครับแบ่งเทียบสี่ครับรายการนี้ ห้าพัน บาทนะครับ ใครชอบปิดได้เลยครับพี่เป็นหลวงพ่อทับนะครับ หลวงพ่อทับวัดทองครับ มันมากนะพี่ดูนะครับแม่ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหจัดเลยนะครับเนื้อจัดมากครับพี่ รายการต่อไปเป็นอ่า หลวงพ่อเกิดครับวัดอ่า วัดบางเดื่อ เนี่ยครับ ใครชอบนะครับแบบนี้คุณตาประกันให้เลยนะครับพระแบบนี้ครับก็ เป็นพระแท้แน่นอนครับดูครับใครชอบพระเก่าๆนะพี่ ดูนะครับ ผมยังไม่รู้จักเลยนะครับ หลวงพ่อเกิดวัดบางเดื่อครับแต่ว่าเป็นเนื้อจัดๆแบบนี้ พยายามให้ดูเนื้อใกล้ๆนะพี่จี้จุดเลยนะครับ คราบตะไบเก่าๆเนื้อมันๆแบบนี้ครับพี่ พระดูง่ายครับ รายการนี้ ห้าพัน บาทครับพี่ เนี่ยผมอยากให้ดูรายละเอียดแบบ สำคัญสำคัญนะพี่เนาะ เรื่องราคาไม่เท่าไหร่นะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระชัยวัดหลวงพ่อบุญครับพี่ดูนะครับพิมพ์ชะลูดนะครับ อ่า พี่ดูครับ ดูง่ายเหลือเกินครับพี่ รายการนี้ ห้าพัน บาทเท่ากันครับ ดูครับ นี่คือพระสภาพผิวเดิมๆครับ ใครชอบปิดได้เลยนะพี่ รายการนี้เนื้อออกสำริดครับ เบามากครับพี่ ราคานี้ครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ดูนะครับ ใครชอบก็ปิดได้เลยครับพี่ พระราคานี้เองนะครับ เบามากๆครับ ห้าพัน บาทครับพี่ รายการต่อไปเป็น อ่า เป็นสมเด็จครับ ดูนะครับ ดูสมเด็จของฝากคุณตานะครับ ดูฝากมานะครับ ใครชอบปิดได้นะพี่ ครับ รายการนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ผมบอกว่าสมเด็จคุณตาเบาๆหน่อยครับ แบ่ง เอฟ ซี หน่อยนะครับ ก็ได้ครับ คุณตาบอกว่าได้เลยครับ เบาลงมานะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครอยากได้ของคุณตามารับไปครับพี่ แกเก็บไว้นานนะ มีเยอะครับ พระมากมายเหลือเกินครับพี่ แบ่งกันไปนะครับ คือก็บางทีบางองค์แกจำราคาได้ก็จะแพงหน่อยนะครับพี่ <laughs> องค์ไหนแกจำไม่ได้ก็แหมอีกเรื่องว่ากันไปอีกเรื่องนะครับ สมเด็จเนี่ยผมขอมานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหมดครับ พี่ดูนะครับ ไม้ทันอย่างเดียวครับพี่ แล้วก็มี อ่า หลาย อ่า มีเนื้อเงินด้วยนะ วันนี้มีขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลด้วยครับ พระเนื้อระดับนี้พี่ โถ ไม่ปิดได้ไงครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต้องถามว่ามีอีกไหมครับพี่ดูเนื้อขนาดนี้แล้วครับ พิมพ์เป๊ะเลยครับพี่ วันนี้ผมยืนไลฟ์นะครับ เพราะเนื่องจาก อ่า ขาตั้งโต๊ะผมเนี่ยแม่ โต๊ะไม่ถึงนะครับ รายการ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เป็นรายการที่ สิบเอ็ด ครับ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบสอง ครับ นี่ครับ สิบสอง พี่ดูองค์นี้สวยมากครับ ใครชอบครับ คลาสสิกเดิมๆแบบนี้ครับ ดูครับ พิมพ์เป๊ะครับพี่ โอ้โห ดูครับ ฝั่งนี้สูง ฝั่งนี้ต่ำ ฟอร์อันบนต่ำ อันล่างก็สูง อันนี้ก็ต่ำลงไปครับ ดูครับแม่ เป็นสเต็ปจริงๆครับ องค์นี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ดูเนื้อครับ แม่ มาราคานี้ครับ ก็ผมบอกแล้วว่าสมเด็จเบาๆหน่อยครับคุณตา เพราะว่า เอฟ ซี ผมชอบสมเด็จด้วยนะครับ ก็เบาๆครับพี่ รายการต่อไปครับ เป็นรายการที่ สิบสาม ครับ เป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พี่ดูนะครับ องค์นี้ สองพัน บาทนะครับ นี่คือขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลของคุณตานะครับ ก็เป็นขุนแผนเคลือบครับ ดูฟอสซิลด้านในครับ องค์นี้มันมากครับ แกบอกว่าแกจะไปเลี่ยมทองนะครับ แต่ว่าผมขอมาไลฟ์ก่อนนะครับ แหม กะว่าจะเลี่ยมอีกนะครับ คุณตานะครับ แกเลี่ยมไว้นานนะ พลาสติกนะครับ ก็ดูครับ คลาสสิกเดิม ใครชอบนะพี่ปิดได้เลยพี่พระราคานี้เองนะครับเบาเหลือเกินครับพี่ เป็น รายการที่สิบสามนะครับ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลครับที่เคยเห็นกันอยู่แล้วครับองค์นี้สวยสุดครับตั้งแต่ผมไลฟ์มาองค์นี้สวยที่สุดครับพี่ แล้วราคานี้เองนะครับใครชอบครับ ด้านในเป็นแก้วจรไนเลยนะครับพี่ ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะเป็น สุดยอดเหมือนกันครับอของเมืองพระนครศรีอยุธยาครับก็เป็น ยุคพระนเรศวรเนาะพี่เนาะพระต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ รายการนี้ราคานี้เบามากครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับพี่ดูนะครับนี่คือ ท่านเจ้ามาวัดสามปื้มครับเนื้อเงินครับ ดูให้ดีนะครับ เนื้อเงินเลยครับเงินบริสุทธิ์นิ่งๆเลยครับไม่มีผสมเลยครับ นี่คือสองสี่กว่าลึกๆครับท่านเจ้ามานะครับ ลึกมากนะพี่ผมบอกเลยว่าพระลึกมากแล้วหล่อดินไทยครับ ท่านเจ้ามานะครับวัดสามปื้มครับเป็นเนื้อเงินครับ รายการนี้ ห้าพัน บาทครับพี่ใครชอบปิดได้เลยพี่พระแบบนี้ต้องเลี่ยมทองเท่านั้นครับ ผมบอกเลยว่าต้องเลี่ยมทองนะครับ โอ้โหเหลือเกินนะพระเนี่ย อ่ะ นั่งมั่งครับเมื่อยครับผม <laughs> ยืน <laughs> เอฟ ซี ท่านใดชอบรายการไหนบอกผมนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะครับ นี่ครับมันมากๆครับ ห้าพัน บาทครับ เดี๋ยวพี่ดูหลวงพ่อแดงนะครับดูครับ แหม นี่เป็นของฝากจากคุณตาครับก็ราคาเป็นธรรมดาครับแล้วผมยิ่งมาไลฟ์บ้าน บ้านคุณตาด้วยนะครับก็ อยู่ด้วยกันครับแต่ว่าคุณตาเขาไปข้างนอกนะครับ เขาเดินไปข้างนอกไปทำ นู่นทำนี่ครับกิจวัตรประจำวันเนาะพี่เนาะ ปีศูนย์สามครับ ผมอยู่กับน้องห้าสองคนครับในห้องครับ เรือนรับรองครับเขาเรียกว่าเรือนรับแขกนะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ดูนะครับเหรียญนี้สวยมากครับ เหรียญนี้ ห้าพัน บาทนะครับใครชอบครับ ใครดูขาดใครดูเป็น ห้าพัน เท่านั้นเองครับ หลวงพ่อแดงครับพี่เอาไปใช้ได้เลยครับ พุทธคุณยอดเยี่ยมแน่นอนครับดูตัวตัดครับ ราคานี้เบามากนะพี่แต่วันนี้ผมใช้ iPhone Lite นะเนื่องจากอีกเครื่องนึงแม่ แบตหมดครับพี่ดูครับแม่ ไปล่าสมบัติแบตหมดเลยนะครับ โอ้โหสวยจัดครับพี่ สวยจริงๆนะเนี่ย อาจจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่ค่อยๆซูมดูกันไปนะครับ นี่ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ คลาสสิกเก่าเดิมครับใครชอบครับ รายการต่อไปเป็นอ่า พระลีลายืนนะผมจำไม่ได้ว่าคุณตาบอกว่าอะไรนะ ก็รายการที่จำไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าเก่าจัดครับพี่ดูครับ ยืนผมตั้งเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยนะครับ แหม กล้อง iPhone ชอบเปลี่ยนกล้องนะครับผมงงเลยนะครับ รายการนี้ สี่พัน บาทครับพี่ ดูนะครับใครชอบครับ แม่พระลีลาวัดกาลองหรือเปล่าดูให้ดีนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ใครมีข้อมูลคอมเมนต์มาได้นะพี่ ราคานี้เบามากครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญรอห้าครับพี่ดูสภาพสึกๆครับ ดูรอห้าเหรียญเก่าเดิมครับพี่ดูนะครับ นี่คือเหรียญหล่อรอห้านะครับ เก่าๆเดิมๆโบราณจริงๆครับ ใครชอบครับรายการนี้ก็ สองพัน บาทครับพี่สภาพสึกครับ เป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะครับ คลาสสิกครับเดี๋ยวพี่ดูนกสาลิกาหลวงพ่อสนิทนะครับ <laughs> รายการนี้หลวงพ่อสนิทครับ อ่า รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ดูนะครับนกสาลิกาหลวงพ่อสนิทครับ ใครได้ไปก็ไปเลี่ยมทองเลยพี่ผมแนะนำเลยนะครับ สาลิกาลิ้นทองครับดูครับแม่ ไม่ธรรมดานะพี่ มีเสียงนกรองรับเลยนะครับเสียงนกว่างเมื่อกี้ จับนกก็มีเสียงนกเลยครับแม่ เรื่องแปลกนะพี่แบบนี้เรื่องแปลกเลยครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่ สิบแปดนะอ่ะ รายการต่อไปครับ เป็นพี่ดูครับ นี่คือ หลวงพ่อโสธรครับพี่ แหม่เก่าๆครับสองสี่กว่าครับลึกๆครับใครชอบรายการนี้ครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ นี่คือของคุณตาทั้งหมดนะครับก็ บอกเลยว่าเลี่ยมทองมีเยอะมากมายครับพี่แต่ว่าต้องค่อยๆนะครับแล้วก็ อ่าผมอยากจะลงไลฟ์นะแต่ว่าแหม่ กำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะพี่ก็รอ อ่า เป็นรายการที่เท่าไหร่
อันนี้สิบเก้า
สิบเก้าครับอ่า รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับ พระปิดตาครับมันๆแบบนี้ครับ แม่หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อทับหรือเปล่า วัดอนงเหรอ ดูครับมันๆทั้งนั้นเลยพี่ดูพระแบบนี้ครับรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มานะครับ รายการต่อไปครับเป็นเดี๋ยวพี่ดูนะครับรายการนี้คุณตาบอกเป็นของพิเศษเลยครับ วิเศษจริงๆครับดูครับแม่ เป็นหัวกะโหลกทั้งหมดเลยนะพี่ดูนะครับ นี่คือหัวกะโหลกครับคลาสสิกเก่าเดิมพี่ดูนะครับขนาดหัวไม่เท่ากันด้วยนะพี่ อ่า น่าจะเป็นของขุดสมัยก่อนเนาะพี่เนาะ แบบนี้ครับ หัวแต่ละหัวไม่เท่ากัน แล้วก็หน้าตาแต่แต่ละหัวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ มีเล็กมีมีใหญ่มีมีมีแปลกๆครับพี่ดูครับ นี่เล็กครับ ค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อย ดูนะครับ แต่ละรายการก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันด้วยครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นของพิเศษของดีแน่นอนครับ เป็นงาน handmade งานมือโบราณครับ คุณตาบอกว่าน่าจะเป็นของขุดเก่าโบราณครับ ใครชอบนะพี่รายการนี้ครับก็ ห้าพัน บาทครับ เหมือนสร้อยยุคทวารนะครับ แต่ว่านี่เป็นหัวกะโหลกครับ หายากมากๆเลยนะพี่ คุณตาบอกว่าไม่มีนะครับ มีของทำเทียนเทียมเลียนแบบนะครับ แต่นี้เป็นน่าจะเป็นหินยุคทวารวดีครับ เก่าๆ ใครชอบก็ปิดได้เลยพี่ ในยุคสมัยนั้นก็มีการนับถือผีเนาะพี่เนาะ เขาเรียกว่านับถือผีครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ต่อไปเป็นรายการ ยี่สิบสอง ครับ อันนี้เป็นของผมที่นำติดมาเผื่อ เอฟ ซี นะ เพราะว่า อ่า ของคุณตาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ต้องของผมด้วยนะครับ ก็นำมาเผื่อครับ ก็เป็นของคุณตานี่นะครับ ก็จากบ้านคุณตาครับ แล้วผมก็จะเอากลับบ้านผมนะครับ แต่ขอแวะ อ่า ให้ เอฟ ซี สักนิดนึงครับ ดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินรุ่นกองทุนห้าสามครับพี่ ใครชอบครับกองทุนห้าสามก็รายการนี้สามร้อยบาทครับ มีทั้งหมด อ่า สามรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ เหมือนกันหมดครับพี่ กองทุนห้าสามครับ สามกล่อง สามรายการ เป็นของบางคลานปลุกเสกพิธีดีนะ พิธีใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานครับ รายการละสามร้อยบาทครับพี่ เหมาหมดลดให้ครับ ดูครับ รายการต่อไปเป็น อ่ะ เดี๋ยวของคุณตานะครับ น่าจะเป็นโอภาสีนะครับ เก่าๆ ด้านหลังเป็นครูบาบุญเกิดครับ ดูครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ ไหนมีติดปลายนวมมานะครับ คือว่าผมต้อง เอ่อ ต้องไลฟ์บ้างครับ เพราะว่าผมก็เช่าคุณตามาเนาะ <laughs> พระใหม่ๆคุณตาบอกว่าได้เลย <laughs> ตาบอกว่าเอาลงเลย ดูนะครับ ปีสองหนึ่ง สามร้อยบาทพี่ พระใหม่ๆส่วนส่วนใหญ่ผมได้ของคุณตาไปเยอะนะ แต่พระเก่าๆก็ได้เยอะเหมือนกันนะพี่ ที่ผมไลฟ์มาก็ร่วมๆสามร้อยกว่าคลิปครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อสมชาย สมชายวัดเขาสุกิมนะครับ นี่ครับ หลังเสือครับ เขาเรียกว่าเสือหมอบนะครับ ดูนะครับ เสือขย้ำเหยื่อหรือเปล่า วัดเขาสุกิม รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ เหรียญสวยมากนะครับ นี่ครับ ดูเหรียญจริงๆคมกิ๊บ เมื่อกี้อยู่ในกรอบนะครับ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะพี่เนาะ อ่า ถ้าดูเหรียญจริงๆแล้วคมกิ๊บครับพี่ กล้องชอบสลับไปผมไม่รู้ว่ากล้องไปตรงไหนนะครับ ต้องโฟกัสให้เจอนะพี่ เพราะว่า นี่ครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่ครับ อ่า น้องฮาหลับไปแล้วนะครับ ไลฟ์ยังไงหลับ <laughs> เมื่อวานผมหลับนะครับ วันนี้น้องฮาหลับครับ ก็หลับจริงๆครับพี่ แบบบางทีไลฟ์เพลินๆเนาะพี่เนาะ ฟังเสียงเพลงเพลินๆครับ หลับเฉยครับ น่าเป็นได้นะพี่
ยี่สิบสี่เท่าไหร่
ฮะ
อันนี้ยี่สิบสี่ราคายี่สิบสี่
สามร้อยบาท อันนี้เป็น หลวงพ่อคูณนะพี่เนาะสามร้อยบาทเท่ากันครับแหมเหรียญแปลกๆ รายการต่อไปครับ ดูครับ สามร้อยบาทพี่เป็นเหรียญในหลวงครับก็เหรียญพระราชินีเนาะพี่เนาะ พระบรมราชินีนาถนะครับก็ เริ่มหายากนะพี่ไม่ค่อยมีนะครับเหรียญแบบนี้ครับ คมชัดลึกครับสามร้อยบาทครับพี่เป็นพระใหม่ๆเนาะแตกต่างจากของคุณตานะครับก็ แตกต่างกันครับพี่เพราะว่าแม่ของแกนี่มีแต่ละองค์นี่มานี่ผมเห็นแล้วขนลุกซู่ครับพี่อยากได้นะครับ ก็ชอบครับบางอย่างบางองค์ผมก็เช่าแกไปนะครับ ก็ บางองค์ก็อ่า อ่าอยากจะได้ไปชอบครับ รายการนี้ผมขอที่อ่า สามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปนะครับเป็นพระยืนครับมี พี เอฟ ซี ถามว่าผมไลฟ์ตอนไหนครับต่อไปนี้ผมจะไลฟ์ช่วงอ่า ช่วงช่วงรอบแรกเนี่ยผมจะไลฟ์ตอนก่อนเที่ยงหรือเที่ยงเลยนะครับ อยู่ที่ว่า Wi-Fi แรงหรือไม่แรงนะครับ ราคานี้เบามากครับดูนะครับ สองร้อยบาทแล้วกันแปลกๆรายการต่อไปเป็นรายการปิดท้ายของผมนะครับก็สวยมากครับองค์นี้ครับ แม่กล้องมาวันนี้แปลกๆนะครับกล้องงงๆนะครับ กล้องเขาไม่ให้ซูมนะครับกล้อง iPhone เนาะพี่เนาะ ไม่ให้ซูมนะครับเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหมัวตาเลยผม <laughs> เป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับพี่เนื้อมันมากนะครับดูครับ อ่ารายการนี้ห้าร้อยบาทแล้วกัน แบ่ง พี เอฟ ซี ไป กล้องอ่า iPhone นะในวันนี้พี่ระบบเสียงอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ครับวันนี้ก็ อี พี นี้จบลงครับพี่ ก็ ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับก็เดี๋ยวผมจะ พยายามไลฟ์เรื่อยๆครับก็ ทุกวันครับพี่เช้าเย็นครับพบกับผมได้ครับแล้วก็วันนี้ผมมาบ้านคุณตาเป็นโอกาสดีครับได้เปิดหูเปิดตานะพี่เนาะก็มีอีกมากมายครับเดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์ให้รับชมอัปเดตเรื่อยๆครับพี่ก็วันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ ครับสวัสดีครับชอบรายการไหนทักหาผมโทรหาผมได้เลยครับพี่ ทุกรายการนะที่ผมไลฟ์ไปนะของคุณตาเนาะนี่ดูแขวนอยู่อะไรไม่รู้เต็มหมดครับ นี่งาช้างครับ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่สวงครับพี่ นี่ครับ มีนะครับก็ชอบรายการไหนทักมาหาผมได้ครับ วันนี้หมดเวลาครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ